มือพุทธหะเลกิสนะกิสหะเลลามหะเลลามลามลามหะเลโอมอุอะนะโมพุทธายะสะสุมังเพียง นี่คือหนังกองแตก นะฮะหนังกองทอยเนี่ยเป็นพระตีกองตุ้มตุ้มตุ้มเขาจะเข้าไปพระกินพระฉันเอามาทำพิธีกรรมแม่คือว่านั่งต้องนั่งหนังกองถอยหลังอีกนิดนึงนั่งหนังกองนั่งบนนี้ นั่งบนนี้
อันนี้วางนี่ก็ได้
อ่าวางไว้นั่นแหละ
นั่งแบบไหน
นั่งขัดสมาธิหรืออะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกสะดวกลงหน้าหน้าทองให้ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบะพุทธังเมตตานาชาลิติเทระมังเมตตานาเมสังฆเมตตานาชาลิติติลานาเมตตาเมสังฆเตวิโสวายะอินดูทายินีนะมะอุสิวะพมมาจิตตังจิตมนุษย์ชาติทั้งหลาย ทั่วทั้งแผ่นดินมาเมื่อสัพพบูชาจะมาลาพังวิสิวากิตากิตาวาคันธามิสัพพทาสิทธิพุทธังกิตังมามาผู้คนไหลมานะให้มากิตังมาขอของเงินทองไหลมานะชาชาลิตินานาปิตุลือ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 ตีเลชานาชาลิตินาพุทธคนทั้งหลายลูกกับตุโอมสวโอมนะโมพุทธายโอมนะโมธรรมายโมสังฆายโอปสิทธิบริสียังสี่ตนเธอจึงประสาทด้วยแก่กุญาสุตกุยนากุงามคือดังเทวดาอิติปิโสวาสัมมาสัมพุทโธวิชาจรเมตถาเที่ยวมนุษย์สานาพุทโธวาตีสาวินากุกิตปุกุพันุทู ภาวะผู้ <coughs> มีใจตามลงโอมสติโอโคบากระเดียยายไกสาราตาสีโอมสิทธิกิตากิตวะพุทธานามาปทานามานาอะนกนะกะโกอนะอะนาอากากิตบกเดชาบริสียังสีตนเธอจึงภาษาที่แก่กูสวหะนาราชานังเมตตากิตาทุสามิมุทินังเมตตากิตาพุทธปุริธมิทาติยังเมตตากิตังทุสามานิอิทัตมาพุทธสังวินาชาลิติอิกะวิติสวาสุสุโอมนรวยมหานรวยนางตาตวิสาวแก่กูโอมสิทธิโอมนางกายเท้าเท้านางกายโอมสวาโหมติด เพียง เปิดหน้านิดนึง เข็มนี่แค่แอลกอฮอล์อย่างดีครับนะลงสักสาริกาลิ้นทองเมื่อกี้ลงหน้าหน้าทองไปแล้วสักสาริกาลิ้นทองให้ เล็บลิ้นออกมา สาริกากุมัสนาโปตาราชาสุนาสาริกานากุเลชาติสาโกมจุปิกานามาปทายาธาพุทโมนาเมตตามกนาพุทธปาดีธาดียาอิดูนะงงวยพุทธงวยทังวยอยู่บอาคาถายาอาคาอิสาป้าพรภาษาไววันวันสามาสาออมลองของไปมากโคสาทิวานาเม กาเทวนานาเคตโอมีลอยกันหักแก่ทามาเดหักแก่ปิยามาสู่กระเด้งให้มากู้อมสมจี้มันจ้างได้น่ะจองแลมหานั่งสีจังหวัดตกลงผานั่งนั่นอยู่ประเดี๋ยวให้มากู้อมมีลอยมหาลืออมสมที่อมเนรวยมารวยกิตรวยตั้งแก่สาธุหามกเรือสาธุอมติจันน้ำมันกับโดนอมสนวติมห้องยะทางยาตาอมสนุกุลุงให้มือลงปากกว้างอมประเทศก็มาบูชามือนั่งพระเจ้าฟ้าพระยาอมสมติดตีตีตีปันตั้ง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 มาดวงท่วงหักติดอมด้วยเสสร้างสร้างกูอมด้วยใส่คนคนก็เลยใส่ผัวใส่เมียบอกประหารก็ให้ให้กูอมสมติดมึงมาลักมึงเด้อมึงมาหลงมึงเด้อมาติดมึงเด้อมึงมาหามึงเด้อมาอยู่อมโสมตีอมนกกะเวาตูนีเสียงบอดอ่อนซ่อนว่าสือห้องใส่สร้างสร้างกูหน กู กู กูสีห้องใส่คนคนก็อยู่บ่ได้ให้หมากูโอมีรอยมหาเลยอมสมที่สาริกากุมาสนาปุตาราชาสุนาสาริกาดากุเลชาติสาโกมัจจุปิกะกู กู กูเพียง ลงมหาเสน่ห์อีกนี่แช่แอลกอฮอล์ก่อน เปิดหน้าอกนิดนึง ลงมหาเสน่ห์หัวใจคุกหัวใจมหาเสน่ห์ทำให้รักให้หลงไหลซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโอมเขาลุกคุกขุยไม่ไผ่เตะขุยเมื่อลกลงหัวใครแม่เอามึงเป็นผัวคนนั้นจิบหายจิบหายโอมหลงมหาหลงหลงทั้งกิ่งหลงทั้งก้านหลงทั้งรากหลงทั้งใบหลงทั้งจิตหลงทั้งใจคนฟังน้ำตาตกนกฟังน้ำตาไหลยิ่งชายทั้งหลายอยู่บ่ไม่ได้ร้องไห้มหามึงอาคัตถายะอาคาจาเฮกังกึงบาตุเร่งเกเกาเกาบาตุลงกันดิรูปตังปตราชายะโชตาปาลาละเลียกดีปากดีเฮกรุกุปาทราชายะปิโยเทวะมนุสานังปิโยสิงโมติเมตตามกนาพุทธปานิทายิยะอิดูนะลำพึงโมคิดถึงผู้อ่อนใจทาอยู่ไม่ได้ยะมหาอิมาตานหาตุวาทาโมเมาพุทธพาเอาตัวหมาโกโบสมสู่นะอยู่กับมึงจนตายลือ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 นะโมพุทธายะทาพุทโมนะพุทธสังมินาชาลิติกาวิติสวาสุสวาเฮกรกุปาสลาชายะโทตาปาลาลากดีปากดีกรุกุปาสลิงกรุกุปาสลาชายายบาไดเฮกรกุปาทราชายเฮกุปาสังกรุกุปาสังกรุกุปาสลาชายะนะมาปะทะหนึ่งมือปุถุปฏิรูปังลือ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 เพียง ลงมือเรียกทรัพย์ สัมปติฉามินาสังสิโมภุมมาจะมหาเทวาอภิลาภาโพมหาปัญโยมหาลาโภไม่อามะอุพุทธมะอุนโมพุทธายะวิละทะโยวิละโคนายังเนี่ยพุทธสัพพุทธโสโหมโอมอุอาหมูมานมาเอหิอมาอาคาฉายะอาคาโอมเถิบเถิบมหาเถิบเถิบสารวัตเถิบเถิบสวหะนะมะปะทะนึมือพุทธปฏิรูปังสังวิทาอุยปะอาปามัจจุปะทิมาสาอาคุพุทโธละรวยทั้งโบละรวยสังโฆรวยทั้งเงินรวยทั้งทองรวยทั้งเข้าของไหลมาเทมานะชาลิติอิกะวิติสวาสุสุสวาอิสังวิทาปุยปะอาปามัจจุปะทิมาสังคุณโมพุทโธ นิพิกิอินุภุกุอุณภากาเฮกรโกปาสลาชายะโชตาปะลละกดีปากดีโชตาปะลิละกดีปากดีนะมะปะทะนื้อมือพุทธปฏิรูปังนะโมพุทธายะทาพุทโมนะถอดโบถอนพุทธคอนทาเลื่อนยาเลื่อนออกจากร่างกายนะศูนย์โบศูนย์ผู้ศูนย์ทาศูนย์ยาศูนย์อะศูนย์อุศูนย์อิศูนย์ศูนย์ปานศูนย์ไฟสุดอปีร้อยแปดศูนย์อุปสรรคปัญหาเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องลูกเนนโมพุทธายะทาพุทโมนาสังวิโชโรปุสะปุภาภาปุสะปุโลสุวิสังอะนะโมพุทธานานาสมโภจะมาเกิดเป็นวาสนาบารมีมามาเกิดเป็นวาสนาพุทธบังเกิดเป็นวาสนาทาบังเกิดยะบังเกิดเป็นวาสนาบารมีนะโมพุทธายะทาพุทโมนาพุทโธละรวยทั้งโบละรวยสังโฆละรวยทั้งนั่งรวยทั้งยืนรวยทั้งหลับรวยทั้งตื่นรวยทั้งคืนรวยทั้งวันสารพัดหนึ่งจะรวยนะมาปะทะนื้อมือพุทธปฏิรูปังลือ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  เพียง เฮงเฮงรวยรวยปังปัง พนมมือไว้ พนมมือไว้ โอมนรวยมหานรวยชายเห็นชายรวยหญิงหญิงหินหน้ากุหลงพิศวรรษไหลหน้าท่าปากฟังยับแต่กุกลำพึงถ้ามึงบ่นวสวาทันอยู่บ่ไม่ได้พุทธังสรจิตตังธรรมาจิตตังน้าไม่หน้ามึงอยู่บ่ไม่ได้โบลงให้คุณค่าคุดกอดไว้ไม่ใครค่าทาคนทาดะดวงไหนยี่จีอยู่บ่ไม่ได้ลงให้มหามุวันละเจ็ดโหนโนโมรวยมหานรวยใครหน้ากูน้ำตาตัวสาวแก่กูโอมสิทธิโอมนางกายเท้าเท้ากายโอมโสโหมติดโอมสิทธิฟ้าฟื้นจากฤาษีสีมืองามคือฟ้าหน้ามืองามคือพระแมนแขนมืองามคือพระลายกายมืองามคือพระอาทิตย์มืองามคือพระจันทร์มนุษย์ทั้งหลายอยู่บัวไม่ได้ร้องไห้มหามือน้ำมังอุสีว่าพรมาจิตตังจิตมนุษย์ญาทั้งหลายทั่วทั้งเมียสัพพบูชาจะมาลาภิริวกิตังกิตังวาคันธามิสัพพทาเอหิกิตังปยมมะสิทธิพุทธังกิตังมะมะ ผู้คนไหลมานาชาไหลมากิตตังมาขอของไหลมากิตเนินทองไหลมานาชานิพาลพังพูดมีอิทัตมะพุทธสังมินาชาลิตินโมพุทธายะโอมสวาโหมติดเพียง ณหน้าทองผิวผ่องกายาคนเห็นคนหลักคนพุทธิยาตติเอวเมสุกังเอตังสัมมยะหุวานโมพุทธายะทาพุทโธนะโอมปิโยเทวโนสานาปิยนโมตุเมตตามุดาพุทปานีทายยะอิดูนะลำพึงโมคิดถึงอ่อนใจทาอยู่ไม่ได้ยมหาอิมาเตโอมครอบหาครอบบนครอบแผ่นดินพระและหมุดแต่สายพิษกุก็พระอินทร์พระพรหมพระยมบาการบารสีกครอบตุงมือนี่ปุรูปปุเจ้าสิงห์พายกูจึงเรียกพลบนและจ่ามนพญามนลือลือลือเลือนะมาปะทะมือพุทธหะเลกิสนะกิสหะเลลามหะเลลามลามลามหะเลโอมอุอะนะโมพุทธายะสะสุมังเพียง นี่คือลงนะหน้าทองสักสาริกาลิทองให้ลงเสน่ห์หน้าอกลงมือเรียกทรัพย์ ลงพลักหน้าทองลงพระพิเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน